เมนูน้ำยาขนมจีนนั้นเป็นเมนูโปรดของสาวน้อยวัย แปดสิบสาม ปีของพี่โต้งพาหิวนะคะ ขอชวนเพื่อนๆมาทำไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้จะใช้ปลาทับทิมแล้วก็มีกระชายค่ะ โดยเราจะซอยเป็นท่อนแบบนี้นะคะ เอาไว้เป็นท็อปปิ้งด้วยค่ะ แล้วก็มีข่าตะไคร้เครื่องแกงใต้พริกหอมกระเทียม แล้วพี่โต้งจะใส่ทูน่าลงไปหนึ่งกระป๋องค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ เราจะไปตั้งกระทะค่ะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปค่ะ หอมกระเทียมข่าตะไคร้ ใส่ทุกอย่างลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเติมน้ำนะคะ ใส่พริกไม่เยอะมากค่ะ เพราะไม่อยากให้เผ็ดเกินไปค่ะ เติมน้ำลงไปแล้วก็ปรุงรสโดยใช้เกลือป่นเล็กน้อย แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วเดี๋ยวต้มน้ำทุกอย่างให้เดือดนะคะ รอให้เดือดแล้วก็ใส่เนื้อปลาทับทิมที่สไลด์ไว้แต่เนื้อแบบนี้ค่ะ โดยหาซื้อไม่ยากนะคะ แล้วก็เตรียมทุกอย่าง แล้วก็ต้มไปค่ะ แล้วก็ไปลวกลูกชิ้นปลาเตรียมไว้ค่ะ พอทุกอย่างเริ่มสุกแล้วก็นิ่มแล้ว เราก็จะใช้ตะแกรงตักขึ้นมาในชามแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่กระชายที่เหลือลงไปต้มเตรียมเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงของเราค่ะ โดยจะใช้พริกแกงเนื้อปลาเล็กน้อยปั่นไปก่อน แล้วส่วนเนื้อปลาที่เหลือเราจะโขลกเอาค่ะ เพราะว่าเนื้อปลาที่โขลกนั้นเนื้อเขาก็จะปุยๆสวยดีค่ะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่ทูน่าลงไปเพื่อเสริมรสชาตินะคะ แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะโขลกๆทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวไปตั้งน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยจะใช้น้ำกะทิค่ะ แล้วก็ผัดลงไป ใส่เครื่องแกงใต้ลงไปค่ะ หอมๆแบบนี้เลย เครื่องแกงใต้เขาจะหอมนะคะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามค่ะ เพราะเขามีขมิ้นผสมอยู่ด้วย แล้วก็นำปลาที่เราโขลกกับเครื่องแกงของเราลงไปค่ะ ที่เราปั่นไว้นะคะ แล้วก็นำน้ำที่เราต้มเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ต้มให้เขาเดือดๆค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะเราก็จะชิมรสแล้วก็ใส่รสที่เราชอบ พี่โต้งจะใส่น้ำตาลลงไปอีกเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความนัวแล้วก็กลมกล่อมนั่นเองค่ะ แต่ไม่ใส่เยอะนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นปลาที่เราเลือกแล้วก็ลวกไว้เตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดจานกันเลย อร่อยๆค่ะ น้ำยาขนมจีน